แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า โรมบทที่ 3 ข้อที่ 24 เป็นผู้ชอบธรรมหมายความว่าบริสุทธิ์ ราวกับว่าไม่เคยทำบาปมาก่อนเลย พวกเราส่วนใหญ่ไม่มีประวัติเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม แต่เราทุกคนเป็นคนบาป บาปในที่นี้ไม่ใช่แค่การทำชั่วเท่านั้น แต่ยังเป็นการละเลยที่จะทำสิ่งดีๆ ที่เรารู้ว่าเราควรทำ ไม่มีวันใดเลยที่ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ตกมาตรฐานแห่งความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ข่าวดีก็คือพระเจ้าผู้บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบเป็นความรักแท้ด้วยเช่นกัน พระองค์เป็นผู้พิพากษาของเรา พระองค์ได้พบทางหนึ่งที่จะนับว่าเราสมบูรณ์แบบได้ พระเยซูดำรงชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ และตายบนไม้กางเขนเพื่อชดใช้บาปของเรา สรรเสริญพระเจ้า พระเยซูชัยชนะเหนือความบาปและความตาย ทุกคนที่มาหาพระองค์สารภาพความบาปของเขาและเชื่อวางใจในพระองค์ก็ได้เป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ไม่มีการลงโทษสำหรับคนที่เชื่อในพระเยซู เรามีสันติสุขกับพระเจ้าบัดนี้และตลอดไป ไม่มีใครอื่นใดเลยที่ดีพอที่จะชำระราคาของบาปได้ พระองค์เป็นผู้เดียวที่สามารถปลดล็อกประตูแห่งสวรรค์ และอนุญาตให้เราเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ คือทางพระเยซูคริสต์เพียงทางเดียวเท่านั้น